สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะแหม่มก็จะเอาน้ำนะคะไปให้ช่างนะคะไม่รู้ว่าช่างมากี่คนก็สุ่มไปก็แล้วกัน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณกี่โมงคะบ่ายสองกว่าๆหรือเปล่าคะ
อืมใช่ครับ
โอ้นาฬิกาเราก็มี แต่ไม่ชินประมาณบ่ายสองกว่า เดี๋ยวเราจะ เอาช่างเขาไปไหนกันหมดพี่นะ
อยู่ข้างบน
ทำไมช่างเขามีแค่นี้อ่ะ
อยู่ข้างบนครับ
มีครบหรือเปล่าเนี่ย อ๋ออยู่ข้างล่างด้วย
แม่
อ๋อคุณแม่ แล้วใครอ่ะ ช่างมีอีกคนหนึ่ง
นู่นเขาอยู่ข้างบน
โอเค เดี๋ยวจะเอาเครื่องดื่มไปให้ช่างนะคะ โอ้โหมันจะปีนขึ้นไป พี่นัท ระวังด้วยนะอันนี้เหรอ
ใช่
โอเค ขอถ่ายรูปด้วยนะ
<laughs> ให้คุณวุฒิรับ สวัสดีครับให้คุณวุฒิรับ
แบบจะไปถ่ายรูปค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะไป ราชบุรีแล้วจ้ะ รู้มันไม่มีสายไฟอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับ
สายไฟโอเคค่ะ จะมาถ่ายรูปก่อนไปราชบุรีแล้วขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปแล้ว
แล้วค่อยๆระวัง
<laughs> ขึ้นมาแล้ว
ไม่ใช่ก็มาที่ กับอะไรนะลูก อะไรนะไม่ใช่ จ้า มาชมแต่เช้าแล้วฝนตก ตอนนี้ค่ะเราพี่นัทอย่าไปหมิ่นตรงนั้นค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ชั้น2ของตัวบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะช่างกำลัง ทำโครงหลังคาอยู่นะคะ ช่างกำลังทำโครงหลังคาอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวแบบแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่าตรงนี้นะคะ จะเป็นบันไดนะคะ จะเป็นบันไดนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระเบียงนะคะเป็นระเบียง
ใหญ่มากระเบียง
ใช่ เลย แล้วก็เดินมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นระเบียงเหมือนกันแล้วเราก็ เพื่อนไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้น เดี๋ยวตรงนี้เลย ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้วยลำเชียงไกรค่ะ ตอนนี้ประกอบหลังคาทรงปั้นหยาอยู่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะใช้หลังคา CPAC โมเนียค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเช่นเดียวกันก็คือจะออกมาจากด้านนี้ค่ะ 4 เมตรนะคะคุณผู้ชมด้านนี้ก็ 4 เมตร ตรงนี้ก็ 4 เมตรนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวขอดูก่อนว่า แต่ตัวบ้านเนี่ยจากนู่นมานี่คือ 10 เมตรใช่ไหมคะโอเค
ใช่
อันนี้ 10 เมตร อันนี้ก็อาจจะ เสียส่วนของบันไดไปนิดนึงนะคะแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ